สถานที่แห่งนี้ค่ะเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเคยเปิดเป็นโรงแรมม่านรูดมาก่อนแล้วก็หลังจากที่เปิดเป็นโรงแรมม่านรูดทางด้านหลังก็มีการทะเลาะกันอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของชู้สาวแล้วก็มีการยิงกันจนเสียชีวิตค่ะหนึ่งศพและหลังจากที่มีคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยที่นี่ก็เลยปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นร้านคาราโอเกะหลังจากที่เปิดเป็นร้านคาราโอเกะได้ไม่นานค่ะก็มีการทะเลาะกันประสาคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนอะแล้วก็เมามีการทำให้เสียชีวิตอีกสามศพค่ะหนึ่งศพอยู่ทางด้านซ้ายของเราตรงนี้ที่เป็นห้องน้ำต้องบอกว่าตอนที่เรามาดู location ก่อนมีเสียงแปลกๆออกมาจากห้องน้ำชายซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ตรงจุดไหนแต่หลังจากที่เรารู้ว่ามันตรงกันพอดีคนที่เขาเคยผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่าถ้าแค่ขี่จักรยานผ่านหรือว่าเดินผ่านจะได้ยินเสียงเหมือนมีคนลากของอยู่ชั้นบนอันนั้นก็คือตรงกันกับที่ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่ทางขึ้นบันไดชั้นสองอีกหนึ่งศพนะคะแล้วก็ชั้นสองอีกหนึ่งศพความหลอนมีให้แน่นอนแล้วก็ เสียงคนเดินใช่ปะ เสียงคนเดินใช่
ขยับสักอย่างอะพี่
มีรูปแล้วก็มีเครื่องดนตรีไทยของเต็มไปหมดเลยอะขนลุกก็ดูดิ ไม่รู้ว่าเสียงร้องไห้ที่คนเขาได้ยินกันนะเป็นเสียงของคนในรูปหรือเปล่า เฮ้ยได้ยินได้ยินเสียงคนเดินเหรอ น่าจะเป็นในเรื่องของชู้สาวยิงกันจนเสียชีวิตที่ตรงนี้ค่ะเฮ้ยตรงนี้มันมีคราบไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าการหาโชคหาลาภในสถานที่แบบนี้ยิ่งคนน้อยยิ่งดีเดี๋ยวเราจะให้น้องกิจไปพัก กิจเราตรงนี้หรือว่า
กินรอนี่ดิ
ไปรอในรถ
กินกินกินรอนี่แหละ
เฮ้ย ใครโยนอะไรอ่ะ เมื่อกี้ใครโยนอะไรไปข้างใน ลูกเต๋าสามลูกนะคะ เฮ้ย ทำไมโทรศัพท์ดังเองอ่ะ